สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรายังตามติดกันต่อนะคะ ใส่ใจมากเลยค่ะกับข่าวของชูข่ายนะคะ พระเอกขวัญใจของพวกเรานะคะ ก็มีคนนะคะอ้างตัวว่าเป็นอดีตแฟนสาวของคุณชูข่ายออกมานะ เปิดเผยไทม์ไลน์ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ต้องออกมาในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะมันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชูข่ายนะคะ ประเด็นใหญ่ๆคือสัญญาของเขากำลังจะหมดลงกับทางหวนอี้ของอี้เจิ้งนะคะ บริษัทเนี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือละครเรื่องใหม่นะคะกำลัง on air อยู่ที่แสดงคู่กับน้องเถียนซีเหวยนั่นเองนะคะ ใต้แสงจันทร์วันหวนคืนค่ะ ซึ่งประสบความสำเร็จด้วยนะ ก็แพลตฟอร์มที่ on air เรื่องนี้นะคะ นอกประเทศจีนก็ถือ Disney Plus ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ทำให้แอดวานก็ชะงักเลยนะคะ เพราะว่าคงทำคอนเทนต์ยากนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่า แพลตฟอร์มนี้ค่อนข้างจะดุเหมือนกันเนาะในเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ว่ากันเอาเป็นว่าเรื่องสนุกนะคะ เพื่อนๆไปติดตามชมกันได้สำหรับใต้แสงจันทร์วันหวนคืนค่ะ เรากลับมานะคะที่ผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นแฟนสาวนะคะของคุณฉิวข่ายเนี่ยเขาเปิดไทม์ไลน์ออกมาอย่างไรบ้าง แน่นอนเป็นข่าวล่าสุดเลยนะคะร้อนๆของประเทศจีนในช่วงแบบสายๆนะคะ ของวันที่ 22 สิงหาคมปี 2025 เนี่ยแหละค่ะก็เช้าวันนี้นะคะทั้งอี้เจิ้งเองทั้งฉีลี่ซานะคะผู้หญิงซึ่งอ้างว่าเป็นแฟนเก่าฉีข่าย แล้วก็มีฉีข่าย แล้วก็มีเจ้าชิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างดุเดือดบนโลกอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็แน่นอนมันเป็นเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของฉีข่ายนะคะ แต่ว่าอี้เจิ้งนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรเขาออกมาสู้เขาออกมาปกป้องศิลปินของเขานั่นก็คือฉีข่ายแล้วก็เจ้าชิงนั่นเองนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะฉีลี่ซาเนี่ยก็อ้างว่าเป็นแฟนเก่านะคะของฉีข่ายแล้วก็เลิกลากันไปแล้ว ก็อ้างว่าเธอกับฉีข่ายเลิกกัน เพราะว่าไปเห็นเขานะคะ เธอไปเห็นเขากับเจ้าชิงนั้น แบบไปเช็คอินคือเข้า พูดไปเดี๋ยวก็แบบเท้าหนึ่งก็เข้าไปสู่แบบโคโค่ชาแนลนะคะ เอาเป็นว่าเขาอ้างแฟนเก่าเนี่ยอ้างว่าเพราะว่าไปรู้ไปเห็นมาว่าฉีข่ายนั้นเข้าโรงแรมกับเจ้าชิงไปด้วยกันอ่ะทีนี้เพื่อลบล้างข่าวลือดังกล่าวนะคะ อี้เจิ้งนั่งไม่ติดนะคะ ไม่เพียงแต่ตอบกลับเท่านั้นยังคงไลฟ์สดด้วยนะคะ โดยระบุว่าฉีข่ายกับเจ้าชิงนั้นไปที่โรงแรม เพราะว่าเจ้าชิงนั้นนะคะกำลังคือเหมือนแบบเอาเรื่องอะไรอ่ะแบบแปลเป็นไทยงงๆอยู่เนาะเจ้าชิงกำลังสอนฉีข่ายเรื่องของเขาอะไร <laughs> ไม่ใช่นะเขามีธุระปะปังเขาไปทำงานกันที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเรื่องราวที่แบบจะเข้าไปด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออะไร แล้วก็บอกอีกว่าฉีข่ายนั้นยังโสดอยู่นะคะ ต่อมานะคะทางด้านของตัวฉีข่ายเองนะคะ ก็ตัวแทนก็ออกมาปฏิเสธให้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดจากปฏิเสธการเปิดเผยของผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ โดยอ้างว่าได้แจ้งความกับทางตำรวจแล้วนะคะ ก็นี่ก็เป็นอีเจิ้งก็แจ้งซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เจ้าชิงเองเป็นบุคคลที่ 3 ที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ได้ออกมาพูดเมื่อตอนเที่ยงนะคะของประเทศจีนค่ะ โดยปฏิเสธความสัมพันธ์ใดๆนะคะกับชิวข่ายแล้วก็เปิดเผยว่าเธอโสดนะคะ เธอโสดสนิทค่ะ ซึ่งนะคะก็เหมือนกับว่าจะทำให้ข่าวลือทางออนไลน์ก็ดูจะเบาๆลงนะคะเกี่ยวกับชื่อของเธอ นี้การโต้เถียงระหว่างทั้งคู่หยุดลงในตอนเที่ยงนะคะ เหมือนว่ามันจะหยุดได้เพราะว่าออกมากันหมดเลย ทั้ง 3 คนไม่ว่าจะเป็นนะคะอีเจิ้งหรือว่าบริษัทนะคะแล้วก็ทั้งเจ้าชิงเองด้วยนะคะนี่การโต้เถียงนะคะบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไม่หยุดเพราะว่ามันก็มาละอุอีกในช่วงบ่ายนั่นเองเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นแฟนของฉิวข่ายนั้นไม่หยุด นางก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่น่าตกตะลึงอีกหลายเรื่องนะคะก็คือมาโพสต์รายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทม์ไลน์ของเธอกับฉิวข่ายโดยระบุว่านะคะตามคำกล่าวอ้างนะเพื่อนๆตามโพสต์กล่าวอ้างข้อมูลของผู้หญิงคนนี้นะคะเขาบอกว่าทั้งคู่พบกันในแบบ งานวันเกิดนะคะของคนดังคนหนึ่งในปี 2021 ซึ่งแบบเขาก็เหมาห้องเป็นแบบ VIP ห้องส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะก็ฉลองวันเกิดของคนคนนั้นทีนี้ความแบบได้เจอกันมันก็ยังไม่จบพอหลังจากไอ้วันเกิดคืนนั้นแล้วเนี่ยคือวันรุ่งขึ้นหลังจากงานวันเกิดนะคะเพื่อนจากทีม production เนี่ยค่ะก็ได้เชิญนะคะแบบเชิญฉุยข่ายด้วยไปงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปด้วยกันก็ไปเจอกันอีกนะคะนี่ทางด้านผู้หญิงคนนี้ยังกล่าวอีกว่าฉีข่ายอยู่ในอาการมึนเมาในวันนั้นโถพระเอกของพวกเรา พระเอกของพวกเรามึนเมาเพื่อนๆอะนี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉีข่ายอยู่ในอาการมึนเมาวันนั้นแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆของเขาจากไปแล้วเนี่ยเขาก็ถูกดึงตัวแล้วก็คือตัวของเธออะตัวของผู้หญิงคนนี้กล่าวอ้างว่าโดนแบบฉีข่ายดึงเข้าไปจูบนะคะภายใต้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ค่ะจากนั้นก็มีการเขาเรียกว่าอะไรดี การถอดเสื้อผ้าออกด้วยนะแต่ว่าพอดี แบบคนเมาอ่ะก็คือฉิวไข่นั้นคือหมดสติไปก่อนดังนั้นเธอก็เลยวิ่งหนีค่ะโอ้ยแต่ละเพื่อนๆยังกับละครเลยนะคะจริงหรือเปล่าแม่นางฉีลี่ซาอยู่วิ่งหนีจริงหรือเปล่าเจอเหตุการณ์นี้น่าจะแบบ ใช่เหรอนะคะตอนนั้น2วันต่อมานะคะทางฉีไข่ก็ได้พยายามติดต่อนะคะมาที่เธอหลายครั้งเลยพร้อมกับขอโทษขอโพยใหญ่เลยบอกว่าโอ๊ยวันนั้นขอโทษด้วยนะคือเขาเมามากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ทั้งสองคนยังคงติดต่อกันอยู่แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของฝ่ายหญิงผู้นี้นะคะจากนั้นนะคะในเดือนมกราคมปี 2022 นะคะผู้หญิงคนนี้แล้วก็ฉีข่ายนั้นก็แยกทางกันชั่วคราวนะคะหลังจากเกิดการทะเลาะวิวาทกันนะคะนี่ก็เป็นการแยกทางกันเพียงช่วงสั้นๆในเดือนสิงหาคมค่ะจากนั้นทั้งสองก็บังเอิญเจอกันระหว่างการถ่ายทำที่เหิงเตียนนะคะหลังจากพูดคุยกันสักพักหนึ่งพวกเขาก็กลับมาคืนดีกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะจากนั้นปลายปี 2022 ค่ะผู้หญิงท่านนี้ที่อ้างว่าเป็นแฟนเก่าของคุณฉีข่ายก็เปิดเผยว่าเธอมีอาการทางจิตหลังจากเห็นข่าวนะคะของฉีข่ายกับเจ้าชิงขึ้นมาแล้วก็หลังจากโพสต์เรื่องนี้ลงไปในบัญชีปลอมหลายบัญชีเลยแฟนๆของฉีข่ายก็เปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยอะไรด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะเธอก็ทะเลาะกับฉีข่ายอย่างรุนแรงเลยนะคะแต่ว่าฉีข่ายก็ไม่ได้โต้ตอบกลับอย่างตรงๆค่ะยิ่งไปกว่านั้นหลังตรุษจีนนะคะฉีลี่ซาก็เปิดเผยว่าเธอถูกแบบคุณฉีข่ายหลอกโดยอ้างว่าเขาโกหกเรื่องการเลิกเหล้าทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะเขาไปคบกับผู้หญิงคนอื่นอีกนี่ต่อมานะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไปค้นพบว่าหลังตรุษจีนปี 2023 เนี่ยฉีข่ายได้ไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ได้ชวนนะคะผู้หญิงคนนั้นออกเดทหลายครั้งเขาก็ใช้วิธีเดิมๆกับเธอนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็หนีไปด้วยค่ะนี่เนื้อหาที่ตามมาแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะคะก็คือวิธีการของการแบบได้คบกันหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบทางผู้ชายก็จะบอกว่าเมาอะไรเงี้ยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบเป็นข้อมูลจากทางฝ่ายหญิงซึ่งอ้างว่าเธอมีสัมพันธ์เป็นแฟนเก่ากับทางฉีข่ายแล้วก็พวกเขานะคะก็คือ2คนนี้ฉีลี่ซานะคะกับฉีข่ายก็ติดต่อกันมาโดยตลอดแล้วก็ยังบอกอีกว่าฉีข่ายก็แบบพยายามจะคืนดีกับเธอด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเดือนเมษายนปี 2023 นะคะฉีลี่ซาก็ได้ลบข้อมูลติดต่อของฉีข่ายออกแล้วก็ได้เพิ่มเขากลับเข้ามาในเดือนตุลาคมโอเคลบออกเดือนเมษายนนะคะปี 2023 จากนั้นปีเดียวกันก็เอากลับเข้ามาใหม่ในคอนแทคนะคะในเดือนตุลาคมค่ะผลที่ตามมาก็คือคำร้องเรียนของเธอจากบัญชีร้องก็ถูกขุดคุยขึ้นมาโดยแฟนๆนะคะของฉีข่ายบนโลกออนไลน์และเธอก็ยังถูกนะคะดุอีกด้วยดุด่าบนโลกอินเทอร์เน็ตอีกด้วยแล้วก็ทนนะคะมา2ปีแล้วนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอก็ทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วนะคะก็จึงออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของผู้หญิงซึ่งอ้างว่าเป็นอดีตแฟนนะคะมีความสัมพันธ์กับฉีข่ายจากโพสต์ของเธอเราก็เห็นได้ว่าเธอกับฉีข่ายนั้นคบกันมาตั้งแต่ปี 2021 นะคะแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กับตึงเครียดหลังจากเหตุการณ์ฉีข่ายกับเจ้าชิงกลายเป็นไวรัลในช่วงหนึ่งนะคะต่อมาก็เธอก็ถูกหลอกซ้ำหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยฉีข่ายแล้วก็ฉีข่ายได้พบกับผู้หญิงอีกหลายคนนะคะ ในระหว่างที่แบบคบกับเธออยู่และในที่สุดหลังจากที่แฟนๆของฉีข่ายนั้นขุดคุยคำร้องเรียนของเธอหลายข้อแล้วก็ไปถึงมือเขาเนี่ยก็เอาเป็นว่านะคะตัวของชูข่ายโกรธมากเลยนะคะก็ด่าเธออยู่เป็นประจำเลยนะคะแล้วก็แฟนๆบนโลกออนไลน์ของชูข่ายเองก็เรียกเธอว่าอะไรนะแม่ไม้ดำอะไรเงี้ยแม่ไม้ชั่วร้าย แบบอะไรนะเลิกไปแล้วหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเธอก็ทนไม่ได้อีกต่อไปนะคะโดนด่าอยู่บ่อยๆจึงตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวนี้ขึ้นมาค่ะสำหรับผู้หญิงคนนี้ก็ได้เผยแพร่นะคะรูปภาพแล้วก็บันทึกการสนทนาหลายคลิปหลายรายการเลยรวมถึง อะไรดีอ่ะก็ดูเหมือนว่าอะไรที่โพสต์ขึ้นไปก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความรักใคร่กันอยู่แล้วก็มีบันทึกหนึ่งกับเพื่อนๆซึ่งมีเนื้อหาร้องเรียนเกี่ยวกับชีไข่ที่เธอได้ลบไปแล้วด้วยนะคะหลังจากเล่าถึงการเลิกลาแล้วก็ไทม์ไลน์กับชีไข่ไม่นานเนี่ยเธอเองก็อัปเดตนะคะโพสต์อีกครั้งหนึ่งโดยแท็กวีเจิงแล้วก็ระบุว่าเธอได้แจ้งความแล้วหลังจากนั้นไม่นานชีไข่ก็ได้ออกนะคะ ออกเขาเรียกว่าทนายความทนายความของฝั่งคุณฉีไข่ก็ได้ออกเป็นหนังสือออกมาแล้วก็มีตาปั๊มตาอะไรอย่างเป็นทางการนะคะจากการเปิดเผยนะคะของผู้หญิงท่านนี้ก็ดูเหมือนว่าฉีไข่กับเธอเองเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบขาดการติดต่อกันอย่างแท้จริงอะไรประมาณนี้อย่างไรก็ตามก็ประเด็นที่ว่าพวกเขากำลังแบบมันมีเรื่องนอกใจกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ยังคงนะคะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะแล้วก็ทางด้านของชีไข่เองนะคะก็อ้างว่าได้เลิกลานะคะกับเธอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจุดนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะไม่รู้เหมือนกันโอ้ยงงๆไปหมดนะคะตอนนี้อี้เจิ้งก็ได้แจ้งความแล้วนะคะฉีไข่ก็ได้แจ้งความแล้วเช่นเดียวกันแล้วก็ฉีลี่ซาก็เลือกที่จะแจ้งความเช่นกันค่ะอุ้ยตายแล้วอี้เจิ้งแจ้งความฉีไข่แจ้งความฉีลี่ซาก็เลือกที่จะแจ้งความนะคะดังนั้นแล้วในตอนนี้เธอก็ยังคงออนไลน์อยู่นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมโพสต์เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะก็คำถามที่ว่าใครเป็นฝ่ายผิดล่ะระหว่างพวกเขาเนี่ยก็ยังต้องรอดูผลกันต่อไปนะคะ ตายแล้วนะคะเพื่อนๆคิดว่าไงล่ะแต่ว่าผู้หญิงนี่ต้องโดนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าโพสต์ภาพโพสต์รูปขึ้นไปโดยไม่ได้แบบรับความ ยินยอมพร้อมใจจากผู้ที่เป็นอะไรดีผู้ที่ปรากฏอยู่บนภาพกับบนคลิปอะไรเงี้ยอย่างน้อยไอ้เรื่องถูกผิดยังไม่รู้แต่ว่าเรื่องที่โดนนะคะโดนทางกฎหมายก็ต้องอันเนี้ยแน่ๆเลยนะคะลอยมาหนึ่ง แล้วไอ้คลิปเมื่อกี้ที่แอดหวานเพิ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะก็ข้อมูลจากอีกที่หนึ่งเขาบอกเป็นแฟนกันมา22ปีโอ้ยอะไรกันไม่ใช่นะคะอีกมาสรุปเนาะผู้หญิงเขาออกมาแล้ว ออกมาบอกไทม์ไลน์ก็จริงๆแล้วก็เริ่มคบกันในช่วงของปี 2021 นะเพื่อนๆแล้วก็จนมาถึงแบบยืดเยื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบยังไงดีอะรอแล้วกันนะคะเป็นแบบพวกใส่ใจงงไปหมดเลยนับปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าถ้าคบกันจนถึงปัจจุบันยังไม่ตัดขาดอะไรเงี้ยมันก็ยาวอยู่เนาะ21มาจนถึงตอนนี้ก็25ก็ 3-4 ปี อ่ะไม่เป็นไรนะคะก็คนหน้าตาดีเป็นเรื่องของคนหน้าตาดีแต่ว่ามันก็แปลกๆเนาะทำไมจะต้องมาแบบเป็นข่าวในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ซีรีส์ของชิวข่ายกำลังแบบ on air อยู่เลยแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะดังนั้นก็แน่นอนพวกเหล่าบรรดาทนายความของทางชิวข่ายก็ต้อง act อย่างรวดเร็วไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันมีผลกระทบนะคะต่อซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่เนาะทีมงานเองแล้วก็แหม Disney Plus เองก็คงขนลุก <laughs> ต้องให้มันผ่านไปให้ได้นะคะต้องให้ผ่านไปให้ได้ต้อง on air จนจบให้ได้ค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆคิดเห็นเป็นประการใดกับเรื่องนี้ก็มาพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะ